สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP ที่ 508 ครับ วันนี้ได้พระมาแบ่งปันพี่พี่ FC ครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถามโทรปิดกันได้ครับ ที่เบอร์ 0892141595 นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ รายการพระวันแรกก็นำเสนอเลยนะครับผมนี่ฮะ รายการพระวันแรก นี่นะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ พระคีตาครับ พิมพ์นิยมครับแม่จะไปคีตาซะแล้วนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์ นิยมนะครับ พระ สวยเดิมๆ ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหม ดูใบหน้านะครับ ดู นี่ครับด้านหลัง นี่ฮะ นี่ครับผมรายการที่หนึ่งครับ300 บาท หลวงพ่อเงินพิมพ์ นิยมนะครับ ต่อไปรายการที่สอง นี่ครับ พระสมเด็จ อันนี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ3ชั้น ดูเนื้อเขานะครับ นี่พระเนื้อหาค่อนข้างที่จะเก่านะครับ นี่เห็นไหมครับ พระเนื้อหาเก่ามากดูแวบพลิกด้านข้าง ดูชัดเจนเลยนะครับ ดูเห็นไหมครับ นี่ฮะก็จะเป็นแบบนี้ครับผมหลังนะครับ นี่ครับ พระด้านหลัง นี่ครับนี่ฮะ นี่นะครับ อันนี้รายการที่สองนะครับ เห็นไหม สวยงามพระอย่างเงี้ยดูนะครับ นี่นะครับ รายการที่สองนะครับพลิกพับด้านข้างด้านหลัง นี่ฮะ นี่ครับ ด้านข้างครับ350ครับผมรายการที่สองนะครับ ชอบปิดได้เลยนะครับผม นี่ฮะการที่สอง ต่อไปรายการที่สาม สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ดูซุ้มผ่าหวายลึกๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับโอ้โหดูเกต แล้วดูเสียนพระนะครับผลมาตูมเลยครับนี่ฮะเห็นไหม โอ้โหเราดู นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่เม็ดมวลสารก้อนๆเลยนะครับ นี่ฮะรายการที่สามนะครับ งาม สวยงามจริงนะครับพระองค์นี้ เอา350ครับผม รายการที่สามสวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สี่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้พิมพ์ นิยมครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อนะโอ้โหดู ท่านอิ่มอกอิ่มใจเหลือเกินครับ ใบหน้าท่านเนี่ยยิ้มแย้ม นี่ฮะ สื่อความหมายว่าท่านเมตตาครับผมนี่ฮะ ดูนะครับ โอ้โห สวยนะครับผ้าองค์นี้นี่ฮะ เห็นไหมครับ พลิกปั๊บเห็นไหมชัดเจนเลยนะฮะ สวยเดิมๆนี่ครับ อันนี้เอา300แล้วกันครับหลวงพ่อเงินนะครับ300 บาท รายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้า ที่ 5ก็นี่ฮะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับขี้ตาสี่ชายเล็กนะฮะนี่ครับ พิมพ์เล็กๆดูความลึก ตามซอกนะครับดู แล้วเนื้อนะครับเนื้อหาเก่าๆคลาสสิกแบบนี้นี่ฮะเนี่ยได้มาเป็นแบบนี้นะเราดูโอ้โห คลาสสิกมากเอา300แล้วกันครับเอารายการที่5นะครับ300 บาทครับนี่ฮะลองพิจารณาดูครับใต้ฐานเห็นไหม นี่ฮะ300รายการที่5ต่อไปรายการที่6นะครับ ครับรายการที่6เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับดูนะฮะ นี่เห็นไหม เนื้อสำริดเก่าๆคลาสสิกอย่างนี้ดูนะฮะเห็นไหมครับ ใต้ฐานนี่ฮะ มีการอุดผงข้างไว้ด้วยนะครับนี่ฮะผงข้างหรือผงอะไรเนี่ยอุดไว้อย่างนี้ครับ นี่ฮะเนื้อออก คล้ายๆเนื้อออกสำริดเงินน่ะ นี่ฮะ เอา400ครับผมขออนุญาตเปิดที่400นะครับนี่ฮะพระปิดตาดู แม่คลาสสิกจริงเลยองค์นี้ น่ารักมากเป็นพระปิดตาออก จะสำริดแล้วครับ ต่อไปรายการที่ 7นี่ก็เป็นพระปิดตานะครับนี่ฮะเนื้อโลหะผสมนะครับนี่เห็นไหม พระโลหะผสมเก่าๆนะครับดูนะฮะปิดตาอย่างเงี้ยลองพิจารณาดูนะครับนี่ฮะโลหะผสมเก่าๆ ใต้ฐานนะครับนี่ฮะ เอา300ครับผมโลหะผสมเก่าๆนี่ขออนุญาตเปิดที่300นะครับ นี่นะฮะ โลหะผสมเป็นพระปิดตาครับนี่ครับ เก่าๆคลาสสิกดีนะผมว่าดูเนี่ยเห็นไหม นิ้วมือนี่เรียงสวยงามนะครับเนี่ยโอ้โหคลาสสิก300ครับผมรายการที่ 7ครับ ต่อไปรายการที่8รายการที่8นี่ พระมเหสวนเนื้อคลาสสิกและเนื้อเก่าๆหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับเนื้อทองเหลืองนะ แล้วดูนะครับ เนี่ย อุ้ยเนื้อทองเหลืองเก่าคลาสสิกและเนื้อทองเหลืองแบบ นี่ฮะตะเข็บข้าง มีประกบหน้าประกบหลังนี่ร่องรอย ตัดช่อชนวนนะครับนี่ฮะผมจะให้ดูอีกข้างตะเข็บเห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่คือหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว นี่นะครับสวยงามน่ารักมากอันนี้ขออนุญาตเปิดที่400 บาทนะครับรายการที่8 400นี่น่ารักมากสวยๆเลยครับ400ต่อไปรายการที่9นี่เป็นพระปิดตาสามเกอนะฮะอันนี้ให้พี่ๆแคปรูปเทียบพิมพ์ได้เลยนะฮะสามเกอ หลวงพ่ออะไร นี่ฮะไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับลองพิจารณาดูนะครับนี่ฮะเป็นพระสามเกอนะฮะสามเกอ โอ้เก่าคลาสสิกดียังไง นี่นะฮะเห็นไหม สามเกอ สามเกอเอา350ครับผม พระปิดตาสามเกอนะฮะรายการที่9ต่อไปรายการที่10 ครับนี่ฮะ อันนี้เป็นสมเด็จ หลวงพ่อ ทองดำวัดธาตุทองนะครับเนี่ย พระมีร่องรอยการซ่อมมานะครับอันนี้ไม่ปิดบังกันนะครับ นี่ฮะเป็นสมเด็จพิมพ์เล็ก รุ่นแผ่นดินไหวอันนี้ดูง่ายสบายตาครับ นี่ฮะเมื่อก่อนสวยๆถ้าไม่ซ่อมองค์นี้ต้องมีหลาย หลายพันถึงหมื่นนะครับนี่ฮะ ดูนะครับแผ่นดินไหวพิมพ์เล็ก อันนี้เอามาแบ่งปันพี่ FC เลยเนี่ยสภาพซ่อมมาอย่างนี้ฮะนี่ฮะ เอา350ครับพระเอาพุทธคุณดีกว่าครับนี่ฮะ นี่ฮะแผ่นดินไหวพิมพ์เล็กนะฮะน่ารักมากดูตัวตัดชัดเจนครับนี่ฮะ350หลวงพ่อทองดำวัดท่าทองนะครับอุตรดิตถ์นะครับ สวยงามมาก ต่อไปรายการที่ 11อันนี้เป็นหลวงปู่ภูครับเขาเรียกว่าพิมพ์7ชั้นแขนกลมนะครับผม นี่ฮะปู่ภูวัดอิน เป็นพระ นี่ฮะสวยงาม แล้วความเก่าความคลาสสิกเขา แล้วมีพระเป็นพระเนี่ยที่มีเนื้อมวลสารดูนะฮะ ใกล้เคียงเลยครับนี่ครับโอ้โหเนื้อมวลสารดูนะฮะเห็นไหม นี่ฮะมวลสารนี่เยอะมากจริงพระเนี่ย ค่อยๆส่องดูนะครับนี่ฮะรายละเอียด เนี่ยมวลสารทั้งนั้น400 บาทครับ สมเด็จ7ชั้นแขนกลมหลวงปู่ภูวัดอิน400 บาท ต่อไปรายการที่ 12เป็นพระคุณแผนนะครับนี่ฮะ เอาเป็นพระคุณแผนดีกว่าครับนี่ครับ เนื้อแบบนี้ เก่าๆคลาสสิกแห้งๆนี่ฮะพลิกดูด้านข้างปั๊บนี่ฮะ เห็นไหม โอ้ยเนื้อนี่สุดยอดเลยครับดูบริเวณนี้ฮะนี่ฮะเห็นไหม นี่เนื้อเดิม สวยเดิมๆนะฮะนี่พระคุณแผน สภาพอาจจะช้ำหน่อยครับนี่ เอา400ครับคุณแผนนะครับขออนุญาตเปิดที่400 บาท สภาพอาจจะค่อนข้างที่จะ ใช้มาหน่อยครับเนี่ย ดูนะครับเห็นไหม เนื้อเก่านะ400 บาทรายการที่12ต่อไปรายการที่13อันนี้สมเด็จเส้นได้เส้นได้เอา350ครับนี่เห็นไหม นี่นะครับเส้นได้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับเส้นได้นี้น่าจะเป็น หลวงปู่ลำพูนะครับนี่ฮะ วัดใหม่อมตะรสนะครับหลวงปู่ลำพูนะฮะเห็นไหม เป็นพระคล้ายเหมือนจะเป็นพระลงกุมานะครับ นี่ เอา350ก็แล้วกันครับสมเด็จหลวงปู่ ลำพูลงกุ คล้ายๆลงกุนะครับ350ต่อไปรายการที่14นี่เป็นสมเด็จพิมพ์วัดเกตนะครับ นี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับได้มาแบบนี้นะครับผม นี่ฮะแล้วดูนี่เอา300 บาทก็แล้วกันครับเนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านเก่าๆไง นี่ฮะ เห็นไหมครับ เอามาแบ่งปันพี่ FC เลยเอา300ครับผม เอารายการที่14ครับแห้งแก๊กเลย นี่ฮะ300 บาท ต่อไปรายการที่15 อันนี้เป็น หลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกเสียนกลมนะครับนี่ ปืนแตกก็สร้างราวๆ2528นะครับ นี่ฮะ แล้วดูนะครับใต้ฐาน อย่างเงี้ยพระมีประวัติแล้วก็พระพิธีดีด้วยผมเอา300ครับนี่ฮะสวยเดิมๆรายการที่15ต่อไปรายการที่16สมเด็จ นี่ฮะลงกุ คาบกุ เดิมๆ โอ้สุดยอดเลยฮะนี่ฮะปกคลุมด้วยคาบกุ นี่ฮะด้านข้างเห็นไหม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ธรรมชาติเขา นี่ฮะคาบกุ ทับถม350ก็แล้วกันครับสมเด็จคาบกุรายการที่16ต่อไปรายการที่17เป็น สมเด็จ อันนี้ พิมพ์ใหญ่ครับ น่ารักมาก เห็นไหมดูความเก่าความแห้งคลาสสิก เห็นไหมครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะแล้วก็ดู ไล่ไปทีละจุดนะครับ ด้านข้างนะครับเห็นไหม ธรรมชาติเลย ดูด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับแหมไปด้านหน้าแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นร่องรอยการ กระดานครับร่องรอยแบบเหมือนกัน แต่ละ เรียกว่าหลังกระดานอ่ะนี่ฮะให้พี่ FC ได้พิจารณาดู เป็นหลังกระดานแบบนี้ครับนี่เห็นไหม น่ารักดีครับหลังกระดานแล้วเก่า สวยคลาสสิกด้วยเห็นไหม รายการที่17สมเด็จ หลังกระดานเนี้ย เอา400ครับ นี่ฮะรายการที่17ต่อไปรายการที่18อันนี้กะลานะฮะกะลาเอา300ครับผมกะลาลาหูอมจันทร์แกะนะฮะนี่ฮะเอา300บาทแกะแล้วลงอักขระจาน จึ๊ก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 นี่ครับใครอ่านออกแปลออกนี่ฮะ สุดยอดเลยครับนี่ครับสวยงามแล้วเป็นกะลาเผือกด้วยนะฮะออกขาวๆเงี้ย นี่การแกะด้วยมือนะฮะธรรมชาติเขาเนี่ยราหู นี่ครับใครเกิด ปีชงปีอะไรนะฮะ เอากะลาราหู นี่ครับเลี่ยมใช้เลยนะครับ300บาท รายการที่11กะลาหู ต่อไปรายการที่19เนี่ยอันนี้เป็นหลวง ปู่เหรียญวัดหนองบัวนะครับเป็น ลูกอมสายสิญจน์นะฮะนี่ฮะลูกอมถักเชือกสายสิญจน์แล้วก็ลงรักอีกที นี่ฮะ คลาสสิกจริงๆเอาอันนี้เอา400บาทนะครับลองแคปรูปนะครับแคปรูปไปเทียบพิมพ์ที่เขาซื้อขายกันก็ได้นะครับเนี่ยลองเอาไปเทียบพิมพ์ลองหาข้อมูลดูนะครับ เป็นหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวหรือเปล่า อันนี้ขออนุญาตเอา400นะครับเนี่ย น่ารักดีนะ รายการที่19ต่อไปรายการที่20 20เป็น นี่ฮะสมเด็จ แซยิด7ชั้นนะครับเห็นไหม สภาพพระนี่ค่อนข้างจะใช้มาหนักเลยนะครับ เห็นไหมครับพลิกดูด้านหลัง มวลสารนี้ครับเดี๋ยวผมแกะให้พี่ๆ FC ได้ดู ข้างในเลยนะครับนี่ฮะ จะได้ไม่ สับสนกันครับ นี่ฮะ สมเด็จแซยิด แน่นโป๊กเลยนะครับ นี่ครับแกะมาแล้วครับเป็นสมเด็จแชยิดนะครับแชยิดหรือแซยิดนะครับ นี่ฮะ เราดู โอ้โหพระ เนี่ยมวลสาร ดูนะครับจัดนะ นี่ฮะ แต่เป็นพระสภาพเขาใช้มาแบบโอ้อย่างหนักเลยอะ เห็นไหมครับ แล้วดูนะ เนี่ยตัวตัดด้านข้างฮะ แล้วดูเนี่ยด้านหน้านี่เห็นไหม เนี่ยโอ้โหดูข้อแขน โอ้ยผ่า เอา ยอดเลยฮะแซยิด400 บาทครับนี่ครับแซยิด400 บาท ต่อไปรายการที่ 21ครับเอาหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมดูนะครับดู ริ้วจีวรนะฮะดูพิมพ์ดูเนื้อนะครับนะฮะใบหน้านะครับ นี่ฮะ ร่องรอยการ หล่อไม่เต็มนะครับจมูกหลวงพ่อก็เลยไม่สวย ภาพนี้ผมดูลึกๆแล้วเป็นพระที่มีนี่ฮะความเป็นธรรมชาติดีมันมีมิติ เราดูใต้ฐานเห็นไหม เนี่ยเอา300แล้วกันครับเอา รายการที่11ดูดีๆนะครับ300 บาทดูพิมพ์นะครับนี่ฮะ โอ้โหน่ารักมาก300 บาท เอารายการที่21ต่อไปรายการที่22สมเด็จองค์นี้เอา300ครับพิมพ์ใหญ่ๆ เนื้อหาจัดจ้านลึกๆเนี่ย300 บาท นี่ฮะพลิกปั๊บด้านข้าง โอ้โห ด้านหลังชัดเจนเลยครับเห็นไหม เก่า ได้ใจครับ นี่ฮะคลาสสิกดีน่ารักนะพิมพ์สวยงามมากครับนี่ฮะ เกรดมีทะลุซุ้มหน่อยๆครับนี่ฮะเห็นไหม ธรรมชาติจริง300ครับในการที่22ต่อไปรายการที่23เป็นพระสมเด็จอันนี้ ใช่เจดีหรือเปล่าครับนี่ครับ นี่ฮะพิมพ์เป็นอย่างนี้นะครับผม ดูนะครับ โอ้เนื้อ ดูนะ พลิกด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ โอ้จัดจ้านมากแล้วเนื้อสวยนะด้านหลังนะครับเห็นไหม เนี่ยเนื้อในเขา นี่ฮะ เอา350ครับสมเด็จองค์นี้ โอ้สวยมากเลยรายการที่23ต่อไปรายการที่24 24นี่เป็น นี่ฮะ เป็นพระสมเด็จครับ นี่ เป็นพระสมเด็จ นี่ครับ สมเด็จเก่า น่าจะเป็นนอกพิมพ์หรือเปล่าครับเนี่ยวัดเกตนอกพิมพ์นะครับ ดูนะฮะ เราดูนะครับ เก่าไม่เก่าดูความคลาสสิกเขาพลิกด้านข้างนะครับ เห็นไหม นี่ฮะ ด้านข้างเขา ด้านหลังนี่โอ้โหเนื้อเก่ามากธรรมชาติจริงเนี่ยเนื้อเห็นไหม นี่ครับ เห็นไหมเนื้อเขาแบบ โอ้สวยจริงครับ นี่ฮะ เราดูความสวยเขาดูอีกทีนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ นี่ โอ้ผ้าอย่างเงี้ยสวยนะครับเนี่ยครับ เหมือนพิมพ์วัดเกตนอกพิมพ์เลยนะครับนี่ฮะ7 ชั้นครับไหลตรงๆครับอกเป็นร่องๆแล้วเนื้อโอ้โหเนื้อสวยจริง นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โห พระองค์นี้นี่บอกตรงว่าที่มาดีนะครับนี่จัดจ้านมากเนื้อสวยจริง นี่เห็นไหม พลิกปั๊บนี่เห็นไหมครับ เอา400 บาทรายการที่24ครับ400 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่25 25มาครับ25 25ผมได้นี่มาครับ เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยเป็นเครื่องรางครับ เป็น น่าจะเป็นเขี้ยวครับ แกะไม่ได้ครับผม นี่นะครับมันเป็นเขี้ยวครับแกะเป็น คล้ายๆกุมารดูดลกนะครับนี่ฮะ ผมไม่ทราบสำนักครับเป็นเขี้ยวแล้วเขี้ยวแกะ เก่าคลาสสิกมากแล้วมันออกไม่ได้ด้วยครับ หลอดตะกรุดเนี่ยนี่ฮะแล้วเขี้ยว แบบมีลายเส้นอะลายเส้นเลือดอะนี่ฮะ แตกร่องรอยการแตกของเส้นเลือดเป็นเขี้ยวแกะของ สำนักไหนไม่ทราบนะครับผมแต่เป็นกุมารน่าจะเป็นกุมารดูดลกเนี่ย จับขึ้นไปจะดูดลก อันเนี้ยไม่ทราบที่ เอา550ครับรายการที่25ต่อไปรายการที่26 26เป็น อันนี้เป็นหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับ นี่เป็นเหรียญ น่าจะยุคแรกๆท่านนะครับผม นี่ฮะ หลวงพ่อห้องวัดช่องลม สภาพใช้มาครับดูยันคมๆเลย เห็นไหมครับยันคมๆเลยนะครับนี่ฮะ แล้วดูนี่ครับ ด้านหน้าของหลวงพ่อนะครับเห็นไหมชัดเจนเลยนะฮะ ยันขึ้นเป็นนูนเลยนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อ เหรียญหล่อหูในตัวเลยนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อห้องวัดช่องลมครับ สวยน่าเหรียญเนี้ยแต่สภาพใช้มาหน่อยเนี่ย คราบเหงื่อคราบไข่ติด อันนี้เอา400ครับหลวงพ่อห้องวัดช่องลมครับ นี่เห็นไหมคลาสสิกมากน่ารักรายการที่6ต่อไปรายการที่27เป็นสมเด็จนี่ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะ ไม่ได้แกะออกจากกรอบครับอยู่งี้เลยมาอย่างนี้เลยครับนี่ฮะแล้วดูนะฮะตรงเนี้ย นี่ฮะเป็นคราบความเก่าคือ คราบตัวนงตัวหนอนเกาะอยู่นะครับ จน นี่ฮะเป็นพิมพ์ ฐานคู่ครับ นี่ฮะฐานคู่ สมเด็จฐานคู่ สวยเดิมๆพร้อมกรอบเลย ผมเอา400ครับฐานคู่ ต่อไปรายการที่28อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อเลยพ่อ นี่ฮะ แม่แกะเลยครับ จะได้เห็นครับผม หลวงพ่อ ปุก มาดูครับปุกไหนครับ นี่ น่าจะเป็นเหรียญเก่านะผมว่า นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อปุ๊กนะครับพ่อปุ๊ก นี่ฮะเหรียญเดิมๆเลย วัดแสงมณีปทุมรุ่น2นะครับโอ้โห ดูนะครับแม่เหรียญเก่านะนี่ฮะ ซีลไว้อย่างดีเลยครับ เหรียญจังหวัดปทุมนะครับพี่ๆใดที่อยู่ปทุมนะครับนี่ฮะลองหาข้อมูลดูนะครับศึกษาหาข้อมูลดูนี่ฮะเป็นเหรียญสวยๆคลาสสิกดีนะฮะ หลวงพ่อปุก ปุกปุกอะไรนี่ฮะวัดแสงมณี จังหวัดปทุมธานีนี่ฮะรุ่นที่2เหรียญอย่างเงี้ยสวยนะครับผมว่าสวยนะเนี่ยเดิมๆเลย แล้วดูนะครับเป็นรุ่นที่2นี่ฮะ เอา350ก็แล้วกันครับหลวงพ่อปุ๊กปุกอะไรเนี่ย รุ่น2ปทุมธานี350ต่อไปรายการที่29 29นี่ฮะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้นี่บอกตรงว่าคลาสสิกจริงๆเนี่ยพระ ไปหน้าหลวงพ่อนะนี่ฮะ แล้วดูนะครับเนี่ย เพียงแต่พระเขาเนี่ยนี่ฮะไม่ได้ใช้เลยแล้วมันดำครับนี่ฮะกลับดำเลย แล้วสวยเหมือนเดิมแล้วคราบขี้เบ้านะฮะนี่ขี้เบ้า นี่แล้วใต้ฐานเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ฮะแบ่งปันพี่ FC เลยดูขี้เบ้าตรงนี้ชัดเจนเลยนะตรงตามซอกแขนเนี่ยเห็นไหม นี่ฮะผมเอา450ครับองค์นี้นะขอราคานิดนึงนะครับผมผ้าสวยจริง450ต่อไปรายการที่31อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะ เนื้อเงินเก่าด้วยครับ นี่ฮะ เดี๋ยว แกะให้พี่ๆได้ดูครับเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน โอ้หนักครับหนักอึ้งเลย นี่นะฮะ เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อเงินนะครับนี่เห็นไหม เนื้อเงินครับดูตรงจมูกครับนี่ครับแล้วดูใต้ฐาน นี่ฮะ น่าจะเป็นเนื้อเงินครับเพราะมันหนักจริงๆนี่ครับพลิกดู ปั๊บนี่ฮะสวยเดิมๆเลย เนี่ยเนื้อเงินนะครับพิมพ์ แบบนี้ลองนี่ฮะลองเทียบพิมพ์ดูครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับดู ใบหน้าฮะนี่ฮะสวยเดิมๆ เป็นเนื้อเงินครับผมส่องดูแล้วครับนี่ฮะเป็นเนื้อเงิน สวยเดินองค์นี้นะฮะสวยเดิมๆเลยเนื้อเงินอย่างเงี้ย นี่ฮะ เอาอันนี้เอา800ครับขออนุญาตเปิด800นะเพราะเป็นเนื้อเงิน นี่ฮะสวยเดิมสวยงามมาก รายการที่30ต่อไปรายการที่31 31นี่เป็นตะกรุดนะฮะตะกรุด อาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับเป็นตะกรุด นารายณ์แปลงรูปนะครับนี่ฮะตะกรุดนารายณ์ เป็นเงินนะครับนี่ฮะเก่าไม่เก่าดูนะครับนี่ฮะ เป็นเงินเลยนะครับดู นี่ครับ สวยคลาสสิกนะครับนี่ฮะ หัวท้ายเป็นเงินเป็นตะกรุดลายแปลงรูปหรือตะกรุดสลิกาองค์เล็กๆน่ารักมากฮะนี่ฮะ เป็นเงินนะครับ อันนี้เอา550ครับเป็นเงินเอา550รายการที่31ต่อไปรายการที่32 32นี่เป็นนี่ฮะ เขาเรียกว่าพระท่ากระดานครับ พระท่ากระดานองค์นี้นี่ โอ้คลาสสิกครับ น่ารักด้วยนะฮะ แล้วเก่าด้วย แม่สุดยอดนะครับพระองค์นี้ผมบอกตัวว่าเก่าจริง นี่ครับพระท่ากระดาน ดูความเก่าเขานะนี่ฮะเห็นไหม นี่ฮะ กบปกคลุมไปด้วยองค์พระนะเนี่ยเกรดองค์พระ ดูตรงนี้ เนี่ย คล้ายเหมือนคราบ ความเก่าคราบแบบธรรมชาติเลยอันนี้ฮะ พลิกดูนะครับ นี่เห็นไหม โอ้สวยงามมากครับนี่ครับ ท่ากระดานนะครับขออนุญาตเปิด เอา700 บาทสวยนะผ้าองค์นี้นี่ฮะ สวยเดิมๆแล้วคลาสสิกจริงๆ700นะครับรายการที่32ต่อไปรายการที่33อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบครับรุ่น อายุ90พ.ศ. 2534ครับ อันนี้เหรียญ90 ปีของหลวงปู่ชอบครับเป็นเหรียญ นิยมอีกเหรียญหนึ่งที่นี่ฮะ เก็บสะสมน่าเก็บสะสมครับเป็นเหรียญดูง่ายสบายตาครับนี่ฮะ เหรียญ90 ปี สวยเดิมๆครับเหรียญนี้เอา550ครับผมหายากครับไม่ค่อยเจอ ตัวเก่านี้เหรียญหลวงปู่ชอบครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการที่33ต่อไป34ครับ34นี่นำเสนอเลยเนี่ยสมเด็จจัมโบ้ครับ นี่ฮะจัมโบ้ด้านข้างนี้ก็อยู่ประมาณสัก 3 นิ้วครึ่งครับ นี่ฮะ ด้านกว้างอยู่ประมาณสัก2 นิ้วครึ่งครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์จัมโบ้ นี่ฮะจัมโบ้รุ่นพิเศษเลยนะฮะไม่รู้ที่ครับผมใจพี่ๆได้ดูเนื้อนะครับ เนื้อเขานี่ปึ๊กจริงๆนะนี่ฮะเห็นไหม โอ้แล้วเนื้อมีมวลสารเยอะมากเราดูนะครับเห็นไหม นี่เนี่ยคราบความเก่าคราบขี้ยุงคราบธรรมชาติเลย นี่ฮะ โอ้องค์เดียวคุ้มเลยครับเนี่ย เลี่ยมขึ้นคอได้สบายใจเลยครับโอ้โห พระ แล้วดูความเก่าเขานะเนื้อหานะครับนี่เห็นไหม เนี่ยผมจะไล่ขึ้นไปหาเศียรหลวงพ่อเลย นี่ฮะ พลิกปั๊บด้านข้างนะผมจะไล่ ดูมวลสารเขานะโอ้โหแล้วเนื้อนี้บอกตรงถึงยุ่งจริง นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูนะเนื้อนี่เขาถึงยุคแล้วสวยแล้วเก่าจริงนะนี่ฮะ นี่เห็นไหม ด้านหลัง ดูนะครับ เนี่ยธรรมชาติเขาเลยอ่ะ นี่มีเศษไม้ด้วยครับเห็นไหม นี่ฮะเศษไม้เศษความเก่า เนี่ย โอ้องค์นี้ผมว่าต้องเป็นองค์ที่ พิเศษจริงๆครับโอ้โหมันใหญ่มากครับเนี่ยจัมโบ้เลย นี่ครับ แล้วก็ไม่ค่อยเจอครับนานๆหรือแทบจะไม่เคยเห็นครับนี่ฮะเอา950ครับ จัมโบ้ใหญ่ๆรายการที่34ครับ และต่อไปรายการที่35ครับ นี่ฮะบ้านเดียวกันเลย เป็นปิดตาจัมโบ้2ครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ นี่ฮะ สวยนะมาพร้อมตลับอย่างนี้ตลับ เห็นไหมครับ เนี่ย จะเป็นตลับเงินหรือแปะตังไม่รู้น่าจะเป็นแปะตังเปล่าครับ นี่ฮะ ดูนะครับ โอ้โห แล้วสวยจริงนะครับนี่เห็นไหม ดูนะครับมีตะกรุดด้วยนะ นี่ พับนี่ครับตะกรุดหนึ่งดอกแล้วดูเนื้อนะครับนี่ฮะแห้งแก๊กเลย ดูเนื้อนะครับนี่ครับ จัมโบ้2ดูนะครับ เป็นเนื้อผงเกสรนะครับดูความเก่าคลาสสิก ดูมือนะครับนี่ครับ ด้านหลังครับยันเห็นไหมคมๆลึกๆนี่ฮะแล้วหูปิ้นมีไม่ใช่เนื้อปิ้นครับนี่ฮะยันลึกๆหลวงปู่โต๊ะ ดูนะฮะ ตรงนี้มีเกศาอยู่หนึ่งเส้นครับเห็นไหมโผล่มาเนี่ย เห็นไหมครับ มีอยู่เส้นเดียวนะครับนี่ฮะ สวยจริงครับ โอ้โหเราดูด้านข้างนะฮะ นี่ฮะเกศาของหลวงปู่นะครับหนึ่งเส้น เห็นไหมครับบริเวณตรงขอบนี่ครับนี่ผมจะเอียงให้ดูชัดๆนี่ครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยเกษาหนึ่งเส้น ชัดเจนครับนี่ฮะเก็บมานานละองค์นี้สวยเดิมๆเอา1,200ครับ ขออนุญาตเปิดที่ 1,200 บาทนะครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆพร้อมตลับ จัมโบ้2ภาพปิดเลยค่ะ สวยเดิมๆครับ รายการที่35ครับ ขออนุญาตใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับผม นี่ฮะสวยเดิมๆจัมโบ้2เอา 1,200 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่36รายการสุดท้ายครับ นี่ผมได้นี่มาฮะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะวัดห้วยเขน เนี่ยเป็นจอบเล็กพิมพ์ปากกระเป้าครับ นี่ฮะพิมพ์ปลาปากกระเป้า เป็นพระคลาสสิกและสวยเดิมๆเลยองค์นี้นะฮะรายการสุดท้ายเนี่ย แล้วดูนะครับผมจะให้พี่ๆดูเห็นไหม เป็นพระที่ดูง่ายจริงห้วยเขนพิมพ์ปากกระเป้านะ ธรรมชาติเขาเนื้อจะหยุ่มๆๆแล้วนี่ครับพระบ้านๆเลย นี่ครับเราดูด้านข้าง เห็นไหมครับ ภาพนี่ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหม ร่องรอยการแต่งตะไบ หูจะอยู่ในตัวนะครับนี่ฮะ ห้วยเขนปากกระเป้าสวยเดิมๆคลาสสิก เห็นไหมเนื้ออมเขียวสวยๆเลยครับนี่ฮะ รายการสุดท้ายนะครับ36เอาเป็นว่ารายการนี้ขออนุญาตเปิดสอบถามแล้วกันนะครับผม หากพี่ๆใดสนใจหรือชื่นชอบจริงๆนะฮะจะเก็บพระหรือจะเก็บ ทั้งทีต้องเก็บแบบคลาสสิกเก่าๆนี้ครับนี่เห็นไหม นี่ฮะแล้วน่ารักการันตีให้แท้ 100% ครับนี่ฮะ รายการสุดท้ายขออนุญาตเปิดสอบถามนะครับก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆใดครับสนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับก็โทรสอบถาม โทรมาปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ